คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ
คุณเคยสงสัยกันไหม วงการหมอลำทำไมต้องส่งท้ายด้วยเพลงยกมือขึ้นบ๊ายบาย แล้วใครเป็นคนพาเล่น แล้วก็เล่นต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน เพลงยกมือขึ้นบ๊ายบาย จริงแล้วมันชื่อเพลงคิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ถ้าคุณ search YouTube หาต้นฉบับจะรู้ว่ามันมีหลายเวอร์ชันซะเหลือเกิน แล้วหลักๆมันมีกี่เวอร์ชัน เท่าที่ search หาได้ก็จะมีของเทพพรเพชรอุบล
ยกมือขึ้นบายบาย
ออสโฟร์เอส
ยกมือขึ้นบายบายยกมือขึ้นบายบาย
ดาวบ้านดอน อันนี้ที่หมายถึงว่ามันร้องว่ายกมือขึ้นบ๊ายบายนะ ไม่รวมเพลงที่ชื่อเหมือนกันแต่ไม่เกี่ยวกันเลย อย่างเวอร์ชั่นของลูกแพรอุไรพร
ฮู้เดลาว่าตอนนี้เจ้าอยู่จังใด
คือเท่าที่ฟังเวอร์ชันที่ดนตรีใกล้เคียงกับคนที่เอามาเล่น น่าจะเป็นเวอร์ชัน ออส โฟร์ เอส แต่ก็ไม่เหมือนต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี คือเท่าที่จำได้ผมก็ได้ยินจากแสดงสดแล้ว หรือคนนิยมฟังจากแสดงสดมากกว่า คลิปแรกที่ผมฟังคือแสดงสดของศรีจันทร์ วี สี่ วงมิตรภาพการดนตรีตั้งแต่ สิบสี่ ปีก่อน
ยกมือขึ้นบายบาย
แล้วถามว่ามีวงไหนเล่นแบบแผ่นบ้าง หมายถึงแบบ master นะ ผมก็ยังหาไม่เจอ หรืออาจจะมี แล้วใครกันล่ะที่เล่นเพลงนี้วงแรก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เท่าที่เข้าวงการมาผมก็ได้ยิน ไม่ได้ตั้งใจแกะด้วยซ้ำมันได้ยินแล้วมันจำไปเอง แล้วทำไมต้องเอาไว้เล่นเป็นเพลงสุดท้าย คือเนื้อหามันอาจจะเหมาะสม คำแรกขึ้นมาก็ยกมือขึ้นบ๊ายบาย เออ ก็จริง ใครเป็นคนคิดเนี่ย แล้วถ้าไม่เล่นเพลงสุดท้ายล่ะ คือมันก็มีนะวงที่ไม่เล่นเพลงนี้เป็นเพลงปิด บางคนก็จบด้วยการใช้กลอนเต้ยลา เพราะไม่อยากเหมือนวงอื่น ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ภาพจำคนดูจะจำว่าเพลงยกมือขึ้นบ๊ายบายคือจะเลิกแล้ว ถ้าไม่จบเพลงนี้ก็เปลี่ยน feel ไปอีกแบบ สรุปไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด แต่ถ้าจำความได้ก็เล่นตามๆกันมา ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้มาหาข้อมูลให้นะ แค่ตั้งคำถามเผื่อมีคนคิดเหมือนกัน เผื่อเจอคนรู้จริง